อุ้ยบี บี
ไม่รอด ไม่รอด
เอา
Oh my god
โอ้
ห้องจีน
สีเกิด
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราห้องจีน
สีเกิด
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะเราซือยู
วันนี้เราจะมาเล่นเกมครับเล่นเกมอะไรเอ่ย
เกมซ่าท้า
วันนี้เราจะมาเล่นเกมเกมซ่าท้าเติมใครที่เติมน้ำแล้วล้นออกจากแก้วนี้ครับจะถูกทำโทษโดยการกินสมุนไพรต้านโควิดนี่มีอะไรกันบ้างมาดูครับ
นี่ค่ะ พริกค่ะ
พริก ภาษาจีนพูดว่าล่าเจียว
ต่อไป มะนาว
ฮะ
มะนาว หนิงเหมิงค่ะ
หนิงเหมิง
หนิงเหมิงนะคะ
มะนาวและอีกหนึ่งชิ้นครับ
ต่อไป
หอมหัวดุง
หอมหัวแดง
ว้ายไปแห่บอกว่าอย่างซักอย่าง
โอ้ย
หอมหัวดงยืนไว้อะไรให้หอมหัวดงครับ อีกหนึ่งชิ้นครับ
หอมแด
อีกหนึ่งชิ้นครับหอมแดงครับหอมแดงหอมแดงภาษาจีนพูดว่าหงซงโถ
ง
หงซงโถ หอมแดงครับหอมแดงใครที่เติมน้ำแล้วล้นนะครับจะถูกทำโทษด้วยการกินสมุนไพรนะครับเริ่มเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากใครคะ
เราซื้อยูก่อน
แล้วต่อด้วยเหล่าสุบีค่ะ
เทได้รอบเดียวนะครับ
โอ้ยยู แย่
เทได้รอบเดียวนะครับเทได้รอบเดียวนะครับ เทได้รอบเดียวนะครับ
คุณคิดว่าใครจะไม่รอดคะ พี่บี
บัลลังก์เขาโดนอย่างกันนี่
เล่นเกมค่ะ
อุ้ยบี บี
ไม่รอด ไม่รอด โอ้ย
ทุกคนอยู่ในความสงบนะ อยู่ในความสงบนะ จะได้กระตุ้นตลอด อุ้ย
รอดได้ไงเนี่ย ไทเกอร์ ห้ามทิ้งโต๊ะ ทิ้งโต๊ะแล้วเนี่ยความกินนะ
แค่หัวเราะก็จะไม่รอดแล้วค่ะพี่
บีมาถึงน้องแล้ว
Oh my god Oh my god
พี่ยูกับพี่หมีไม่รอดแน่ ไม่รอดแล้ว
หมด
เอาเราซื้อแยมเราซื้อ
แยมแยม
ทำน้ำหกไม่ได้ทำน้ำหก
ไม่ได้นะคะ
ทำน้ำหกเราซื้อแยมครับทำน้ำหก เราจะให้เราซื้อแยมกินอะไรดีครับ 3 อย่างนี้
อุ้ยอุ้ยอันนี้มัน
ผู้โชคดีคนนี้นะคะก็คือเราซื่อแยม
ให้เราซื้อแยมกินอะไรดี
กินอะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราให้เราซื้อแยมหลับตาดีกว่าค่ะแล้วก็เลือก
หลับตา เอาหมายเลขอะไรหลับตาจริงๆนะครับ
แบบ
อันนี้หมายเลข1หมายเลข 2
ไหนคะหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้เลือกเลยนี่หมายเลข1นะครับหมายเลข1หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3หมายเลขอะไรครับ
รู้ได้ไง สองจ้า
หมายเลข2ครับ
ลืมตาค่ะ
หมายเลข 2นิ้งเหมิงมะนาวเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ กินยังไง
กินโชว์กล้องครับ
เข้าไปลูก
เอา
Oh my god
โอ้
เอามองกล้องครับมองกล้องมองกล้อง
แซ่บอีหลี
โอ้ย
แซ่บแซ่บอีหลี
ส่งแค่บอ
แซ่บอีหลี
ส่งแค่
เริ่มก่อน
เย้
ต่อไปน้องแยมค่ะ
รอบที่2ครับ รอบที่2ให้ผู้แพ้ก่อนครับบีเขาอยู่ข้างในก่อน มีการวางแผนแล้วไม่รู้ยังไงเลย
ทานใส ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก อุ้ยใครบอกพี่บีเสร็จแน่ ได้สปอนเซอร์ใหม่เหรอ
ไม่มีแล้ว
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก ไอเน็กมาเหลือ
ฟาดฟาด ฟาดฟาดว่างั้นอ่ะ อีกแล้ว มือสั่นอ่ะ เอ้ยยัง
เฮ้ยอย่ากระทืบอย่ากระทืบ
ความเจ็บและความเจ็บความช้ำ
ตาย
เฮ้ย
ตาย
รอดได้ไงอ่ะ เว้ยเว้ยเว้ยรอดจากนี้ ไอจะขยี้อยู่ใครแหละ
ไทเกอร์
ล้นแล้วล้นแล้ว
เอา
ล้นแล้วล้นแล้วล้นแล้ว
ล่ะค่ะเอาล่ะค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชม
ผู้โชคดีคนที่สองก็คือเราซื้อไทเกอ อ่ะเราซื้อไทเกอร์คะหลับตาค่ะ
หมายเลข1หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3หมายเลขอะไรครับเราซื้อไทเกอร์
หมายเลขหนึ่ง
ดีเลยวะ นิ่งเหมือนนะ
หมดแล้วเนี่ยนิ่งเหมือน
หมดแล้วสามใครไหม
หมดแล้วนะ
เหลือแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใส่เข้าไปเต็มปาก
ใส่เข้าไปเต็มปากนะครับมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
โอ้ my god
เปรี้ยวมาก
รอบที่3ครับรอบที่3ให้ผู้แพ้ก่อนเลยครับเดอะเซอร์ไทเกอร์ คิดว่าจะรอดเหรอครับ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ไอ้แย้ม โอ้โหอายุบาน่า
มาถึงอ้างอย่างนี้กัน โอ้ใจเย็นกัน
ใจเย็น
สู้เขาว่า
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
บีไอเอากัน
อายุถอยมา
ไปจบไปจบบ
กับ Lady first
บอ
อ่ะเดี๋ยวพอนี่ก่อน
เกมแบบนี้แล้วดิเพื่อนหาไปจบ
ข้าวไข่ก้านอีแล้ว
เอาชนะได้ก่อน
ชนะได้หนึ่งสอง
แต่มันกระล่นแล้วอ่ะ
ถ้าเธอหูแล้ว Oh my god
ไอ้ที่คุณยิงอยู่ให้แหลกแล้วนะพี่บี
ใส่เยอะเลย
เอาทีมโต๊ะเองนะทีมโต๊ะเองนะ
ไอ้ ออกมาดูเลยไทเกอร์มันลงจริงๆ
ไม่ถึงเราอ่ะเราไม่ ไทเกอร์ ไอ้ไทเกอร์ ไทเกอร์ไม่ยอมหยุดอย่างเดียว
ต้องใช้สมาธิ
เธอสิเลิศ เก่งเลยมันปล่อยลงยศเดียวได้จะเดียวละ
นะ นะโมตัสสะ
เฮ้ย
เอาแล้ว ไม่อันนี้หยด ไม่ใช่
บีวางแก้วเลยบีวางแก้วเลยเอาวางแก้วเลยวางแก้วเลย
ไปทางไหนก็ไม่รอด
อูดาดา
หยดได้
นุ้ยนุ้ยหลบซื้อนุ้ย
หนึ่งหยดหนึ่งหยด
ไอ้น้องน้อย
ลาซยู
ไม่นี่หันมันปีนอยู่ที่มีหินแก้วเนาะ
ปริมเลย
อายุ
เป่ายิงจบ
เพียงหยดเดียวเท่านั้น
บ่เป่า บ่เป่า
เราจะยูเหงื่อไหลหมดแล้ว
เพียงหยดเดียวเท่านั้น
ให้พี่ยูหน่อยเทนิดนึง
ตาไข่เออจะห้าหน้ามาตั้งหลังเลยเนี่ยนะ โอ้ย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 
อ้าวแล้วล่ะค่ะ ผู้โชคดีคนที่3ก็คือเหล่าซือยู เหล่าซือยูหลับตานะคะ เดี๋ยวเหล่าซือบีนะคะ จะเป็นคนพูดเองค่ะ อันนี้คืออะไรนะ
หัวหอมแดง
หัวดงหอมดง
หงชงโถ
หงชงโถ
แหมกาจะพอกับโจ๊กมานี่ ทั้งหันไปหานอกเลยดีกว่า
โอเค
นี่นะคะ มี สิ่งนี้แล้วก็สิ่งนี้ค่ะ หมายเลข1นะคะก็คือ อันนี้นะคะ หมายเลข1ค่ะ
สีแดงมันก็
ส่วนหมายเลข2ก็คือ
ออกขาวๆ
อันนี้ค่ะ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  เดี๋ยวเรามาให้เหล่าซือยูเลือกกันเลยค่ะ
แล้วอ่ะอย่างกระจ้างมันจะออกบอกครับเดี๋ยวไม่วอในกล้องเดี๋ยว เอาหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขก็คืออะไรคะทุกคน
ลาเจียว
อันนี้แกงก็เนี่ย
อ้าว
ลาแกง
อ่ะ
ลาเจียว
สปิริตนะคะ1เม็ดเต็มๆเลยนะคะ อ่ะ1 2 3ไป อุ้ยเสียงเพราะจังเลยขอฟังหน่อยโอ้
เข้าใจแล้ว
เย้ ให้เราซือยูนะคะเยี่ยมมากค่ะนี่เจินตั้งนะคะเราซือยู
ไก่หัวเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะให้เราซือยูนะคะเริ่มคนแรกเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเราซือยูโดนเต็มๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
รอบสุดท้ายแล้วรอบที่4นะครับเราซือยูเริ่มก่อนนะครับ
ทำอะไรเนี่ย เล่นตัดได้ไหมเนาะ เจอแน่ เจอแน่ไอ้มูข้างหลัง เจอแน่
พี่หมีบอกว่าแก้วมันเอียงไปทางนู้นนะ
พอละนี่อาจจะเอามันตั้งไหนดู
เดี๋ยวไอ้
นี่ทำไมเป็นจังไดล่ะ
เอาละค่ะ
แล้ว ล้นแล้วล้นแล้ว
ไปแล้ว
ล้นหรือยัง
ยัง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 
หยดเดียวนะแย้ม
ไม่ได้ไม่ได้
ปริ่มแล้ว ไอจะขยี้ยูให้แหลกคือ คอยดู
ไอ้แย้ม
หยดเดียวนะแยม
มือเบาค่ะเบาค่ะเบาอีก
โอ้ย ล้นว่ะ นุ้ย มันปริ่มไปทางนู้นแล้ว โต๊ะมันเอียงหรือเปล่า
เอาหยดเดียว
เนี่ยไอ้ยูเก่ง
โอ้ย
ไอ้นุ้ย
ไอ้นุ้ยมันทำเก่งนะ นุ้ยเก่งมากแค่หยดเดียว
เราซื้อบอกเลยนะครับเราซื้อจะไม่ยอมโดนคนเดียว
ไม่เอาหอมแดง
อ่ะคนสุดท้ายนะคะก็คือเหล่าซื่อ นน อ่ะเราซื้อยูคะเริ่มเลยค่ะ
หมายเลข1ครับ แล้วก็หมายเลข2นะครับ
อ่ะหันหน้ามาค่ะ
เอาหมายเลข2ค่ะ
เอาหมายเลข2หมายเลข2ครับ
อันนี้หรือเปล่าพี่โย
เอาอันนี้อะไรครับหมายเลข2ตัวก็
คิดว่ามันเป็น candy อ่ะซูกัสอย่างเงี้ย
ต้องเป็น ASMR ต้องใช้ไมค์อ่ะ
เป็นยังไงรสชาติ
เอาให้สงสาร
รีวิว
สิ่ง
กรอบกรอบ
ก็
เหมือนหมูกรอบไหม
มันเป็นสมุนไพรนะครับมันเป็นสมุนไพรนะครับทั้งพริกทั้งมะนาวทั้งหอมแดงนะครับเป็นสมุนไพรที่ช่วยต้านมีสรรพคุณหลายๆอย่างนะครับ
วันนี้นะคะพวกเราซื้อนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆอยู่บ้านนะคะก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะกินสมุนไพรด้วยนะคะสมุนไพรไทยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายใจเจียนค่ะ